ประจักษ์ชัย เล่นใหญ่เปิดตัวพระเอกละครจักรวงศ์สู่นักร้องค่ายไหทองคำ เป็นที่ทราบดีว่าชื่อเสียงของประจักษ์ชัยนั้นเริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเมื่อเธอนั้นได้ปล่อยเพลงผู้สาวขาเลาะ โดยอาร์มชุติมาเป็นผู้แต่ง โดยลำไยเป็นผู้ถ่ายทอดจนโด่งดังเป็นพลุแตก ซึ่งภายหลังจากเพลงดังกล่าวเกิดดังเปรี้ยงขึ้นมาจึงทำให้เกิดมีดราม่าไหแตกเกิดขึ้น และเป็นข่าวใหญ่ครึกโครมณช่วงเวลานั้น และในเวลาต่อมาค่ายไหทองคำก็เสริมทัพความยิ่งใหญ่ โดยการได้หมอลำสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นยูกิไหทองคำ โดยงานนี้ประจักษ์ชัยก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าอาณาจักรไหก้าวสู่ปีที่เก้า ค่ายเพลงขนาดกลางของไทยซองสเมอินดี้ไทยแลนด์เตรียมผลักดันจดทะเบียนในตลาดหลักสี่มหาชนเร็วๆนี้ตลาดหลักทรัพย์เอาไว้ก่อน และล่าสุดประจักษ์ชัยนั้นก็ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์เล่นใหญ่เปิดตัวฟิลกิติกร จากพระเอกช่องดังสู่นักร้องค่ายไหทองคำโดยเขานั้นได้โพสต์ระบุข้อความต้อนรับว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลบเหนพระเอกมา ยินดีต้อนรับฟิลกิตติกรสู่ค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ดอย่างเป็นทางการพระเอกละครไทยหัวใจลูกทุ่ง มอพระเอกละครจากช่องหลายสีปีนี้ผันตัวเป็นศิลปินเต็มตัวลูกทุ่งภาคกลางเบอร์แรกจากไหทองคำสามเช่ อ้าล้วนหน้าล้วนจากพิษณุโลกขอบพระคุณที่เจ็ก เอช ดี ที วี นำพาน้องมาร่วมงานกัน ขณะที่ทางด้านพระเอกดังฟิลกิติกรได้เข้ามาคอมเมนต์ประจักษ์ชัยไหทองคำระบุข้อความว่า ขอบคุณโอกาสดีๆจากครอบครับไหทองคำครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไหทองคำเรคคอร์ด